โย
เฮ้ย โอ้โห กูไม่ไหวแล้วนะมึง
โย
คิวแตกน้อง
ดีดีดีเล่นอย่างนี้เลยเล่นอย่างนี้เลย วางยาวไปเลยไข่นุ้ยรออยู่
เฮ้ย ไม่ไหวแน่ๆเลยโอ๊ตมิวอองลีเตรียมตัวเปลี่ยนโอ๊ตมิว
ความรักก็คือความรัก ไม่มีข้อแม้ใดๆ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ